วิลคัมทูยี่สิบสองกะทูเดย์เรากำลังจะพาคุณเข้าไปในใจสัมผัสสิ่งที่ไม่เคยคุยกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่ขับรถฮอนด้าซิตี้2026ตอนแรกเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงบัตรมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของฮอนด้าไอเอสเอ็นทีเช่นเดียวกับรถรุ่นนี้แต่การปรับปรุงรูปแบบนี้ทำให้รถมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นรถดีเอสเอ็นทีไม่เพียงแต่จะเป็นการปรับปรุงด้านวิศวกรรมและปรับปรุงคุณภาพ แอนเอเวอรี so ่คลีเมซเอวิลูชันแคนบีสเตอร์แอนสติวพออาเฟิลโซวัสด์เอสนิวสตาร์ทวิดเดอะอีซีอาร์เดอะสองพันยี่สิบหกซิตี้เวสเอเชียเพอหมอนคอนเฟเดเรชั่นฟรอนต์กรีลเอรีดิไซน์บีอูเอ็มพีเออาร์แอนซีเคอร์เลตเฮลิสเดดฟลูนัชเชอร์ลีอินทูอิชโปรไฟล์เดอะบอดดี้ไลน์สอาร์หมออัพทิดแนวกิฟวิ่งออฟเอหมอลิทิกหมอลิมิเทดไวด์อิชโลอาร์เอบิดไวเดอร์แอนเอฟวิติงฟีสมอลกรอนดิทเดอะโครมเอซีซีเอ็นทีเอสติเนแอนสมัธเธอร์โน่แฟลต อันเดอร์เดอะฮุดเดอะหนึ t ่ง e 5LIVEtec engine is steel the heart of the city. เบาะอิดเอสบีนไฟทียูเ e อ็นอีดิฟิวเอฟฟิเชนซีแฮสบีนบัม e ป์อัพเอสไลจ์เอสทีเอลย์ยี่เดอะทรอเทอร์รีสปอนส์อิสเทเธอร์อิดเอสน็อตเอสสปอร์ตกาดเบาะอิดดีโอเอสเอ็นทีนี้ทูบีวอตอิดดิลิเวอร์สอิสเอคอมคอมโพสิตแอนด์อินเครดิบลีเรเลอเบิร์ดไรฟ์ Pair that with the CVT gearbox and what you get is muscling through city traffic and relax cruising on the highs u A Y Honda knows who this car is for and it delivers exactly that i n s i d e This is where the secret really f o r e s The 2026 City DOESN'T just look better, it feels better. Soft-touch materials have replaced the plastic fill-in key area. The 9-inch infotainment system is more intuitive, w i r e l e s s Android Auto and Apple CarPlay now standard. And guess what? The instrument cluster is f i n a l l y digital. Not only fancy, but clean, functional, and easy on the eyes. The seats, new padding, better lumbar support. แอนเอริชเชอร์ฟาร์เบ็กออฟเชนเลอร์โดริดฟินิชดิพิง e ดิ่งออนเดอะทริมรีแพซเซนเจอร์สโนเอนจอยใส่คลีโมเลกุล์แต่งสตูเดอร์ริเชกฟรอนซีสแอนเอสมอลทวีกอินรีแคบินแพคเกจิ่งฮอนด้าดีไอดีเอ็นทีนี้ทูดูอิดบัดเดย์ดีไอดีแอนเซฟตี้ฮอนด้าเซนซิงแฮสเฟนูอิคลิคเคอร์ดาวทูมอลทริมส์อินเดอะซิตี้ไลน์นับเลนกีฟแอสซิสต์เตอร์เด็คทิลครูฟคอนโทรลออโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งยีเอส It is all there, not just tech for the sake of tech but smart tech that works quietly in the background that's i the city so what's i the CATC honestly h that isn't much of one Honda didn't reinvent the wheel here. they just made itrounder e quieter e the r t e r The 2026 Honda City isn't trying to be bold it's i not trying to be loud it's i trying to be right and in t h a t it's u c c e e d s m o r e than most car in its segment แตงซอร์ว really ัช e ชิงยี N ่สิบสองการอีสต์ยูรีลูคิงฟอร์ซัมติงเดดเอสบิววิธินเทนเชนซัมติงเดดบีโออีเอสเอ็นทีชาร์กบัตและเมเบดเดอร์ซิตี้อีสต์คลิงฟอร์อยู่